วันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ไอ้ที่ดินเนี่ยหลายคนพูดครับว่ามันเอาไปไม่ได้หรอกใช่แต่สิทธิเหนือเหนือเหนือแผ่นดินนั้นบูรณภาพเหนือดินแดนเนี่ย
อืม ๆ
มันหมดไอ้พวกนี้ก็เข้ามาโดยอาศัยมาตรการทางทางกฎหมายทางอะไรซึ่งแล้วก็อาศัยทหารสมัยก่อนเนี่ยไอ้ชุดที่ยึดอำนาจชุดประยุทธ์เนี่ยแล้วก็พรรคการเมืองพวกนี้แล้วก็ให้ความคุ้มครองให้ความสะดวกกับกลุ่มในทุนทุนชาติและทุนข้ามชาติไอ้ความเป็นชาติเนี่ยนะครับมันประกอบไปด้วยสิ่งที่มันองค์ประกอบที่ความเป็นชาติเนี่ยมันหมายความหนึ่งเนี่ยคือดินแดนร่วมกันสองเศรษฐกิจร่วมกันสามภาษาร่วมกันสี่วัฒนธรรมร่วมกัน
ครับ อืม อืม
ถ้ามันมีสี่ตัวนี้ครบเนี่ยมันจะมีความเป็นชาติ
ครับ
หลังจากเป็นชาติแล้วเนี่ยมันก็จะมีประเทศหรือรัฐพอมีประเทศเสร็จมันก็จะมีองค์คุณหรือเอกลักษณ์ของชาติของชาตินั่นคือสถาบันชาติสถาบันศาสนาของเรานะฮะสถาบันกษัตริย์และก็ประชาชนนี่คือองค์องค์รวมองค์ประกอบของความเป็นประเทศไทยทีนี้เรามาดูว่าเอ่ออย่างมอญเนี่ยมอญเนี่ยเขามีภาษามอญเนี่ยวันนี้มีวัฒนธรรมมอญ
อืมครับ
แต่ดินแดนและเศรษฐกิจมอญไม่มี
อืม
เขาเลยที่มีแต่ชนชาติมอญ
ครับ
ไม่มีประเทศมอญไม่มีสถาบันหลักของเขานี่นี่นี่เพราะฉะนั้นไอ้วันนี้เนี่ยความเป็นชาติของเราเนี่ยมันเสียหายอย่างไรเอ่อเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าไอ้เรื่องไอ้ดินแดนเนี่ยดินแดนทั้งห้าแสนเจ็ดหมื่นตารางกิโลเมตรของเราเนี่ยเอ่อมันประกอบไปด้วยชาติพันธุ์ทั้งหมดเลยแปดเก้าสิบชาติพันธุ์
อืม ครับ
ซึ่งรวมตัวกันมา
ครับ
แล้วก็แล้วก็อยู่บนแผ่นดินนี้
อืม
สร้างแผ่นดินนี้กันมาตั้งแต่พันแปดร้อยถึงวันนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดปัญหาที่เรียกว่าไอ้สิทธิหรือไอ้ไอ้ไอ้ที่ดินเนี่ยมันจะหลายคนพูดครับว่ามันเอาไปไม่ได้หรอกใช่แต่สิทธิเหนือเหนือเหนือแผ่นดินนั้นบูรณภาพเหนือดินแดนเนี่ย
อืม ๆ
มันหมด
สิทธิ์ในการใช้ที่อะ ใช้ทาง
ฮะมันหมด
อืม
มันหมด
ครับ
เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่การต่อสู้ของกลุ่มทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนของของยุโรปของอเมริกาหรือของอะไรต่างๆหรือของยิวอะไรต่างๆซึ่งเป็นเจ้าของกิจการธนาคารเจ้าของกิจการการเงินการอะไรต่างๆเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยเขาดำเนินการมาตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วล่ะ เริ่มมาเป็นเรื่อยมีทั้งคณะทหารคณะพรรคสลับกันเป็นวงจรอุบาทมา เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่มันเกิด ผลได้เห็นไปเลยก็คือการโจมตีค่าเงินบาทในปี สี่สิบ การโจมตีค่าเงินบาทในปี สี่สิบ เนี่ยเราลอยตัวค่าเงินบาท ในช่วงอย่างนั้นเนี่ย เรามีการเราไม่ได้ไปปิดทัดปิดธนาคารนะแต่เรากำลังสำรวจดู ว่าไอ้ทัดไอ้ธนาคารต่างๆเนี่ย มันมันมันเป็นอย่างไร สินทรัพย์เป็นยังไงอะไรเป็นอย่างไรเพราะตอนนั้นเนี่ยทุนไทยหรือพ่อค้าไทยหรือทุนข้ามชาติเนี่ย
ครับ อืม
มันเริ่มที่จะไปกู้เงินต่างประเทศในอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วมาปล่อย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ในช่วงนั้นเอามาสร้างโรงพยาบาลสร้างนู่นสร้างนี่ทิ้งเละเทะ
อืม อืมสร้างอสังหา
นะหมดเลย
ครับครับ
เนี่ยเราจะเห็นได้ในช่วงนั้นพอมาถึงปี ปี สี่สอง รัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เข้ามา ก็เกิดไอ้ letter ไอ้จดหมายสิบเอ็ดฉบับซึ่งตอนนั้นก็บอกว่าเป็นจดหมายขายชาติในสมัยคุณชวนเป็นนายก นั่นก็คือให้ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ให้คนพวกนี้เข้ามาสามารถที่จะ ตั้งธนาคารในประเทศไทยได้สามารถที่จะมีที่ดินอะไรได้ยกตัวอย่างง่ายๆ การการ บี ไอ บี เอฟ เนี่ย ธนาคารต่างประเทศที่จะ เข้ามาตั้งเนี่ยในมาเลเซียเนี่ยมหาเทบอกว่าได้ตั้งได้แต่ไม่ใช่กัวลาลัมเปอร์ต้องไปถมเกาะลังกาวี
อืม
และดำเนินกิจการไอ้ เกี่ยวกับวานิชธุรกิจอะไรก็เอาว่าไปเลย แต่ประเทศไทยในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยบอกบางกอก
อืม
ให้เข้ามาตั้งในบางกอกเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เนี่ยการครอบคลุมเข้ามาเนี่ย ของพวกนี้เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น อย่างในปี สี่สิบ ที่ลอยตัวค่าเงินบาทในสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ย ออกมาถึงก็บอกว่าท่านนายกไม่ได้แล้ว จะต้องออกมาประกาศให้ประชาชนรู้ว่าเราสามารถสู้ได้
อืม
นะ พลเอกชวลิตก็บอกแน่นะอ้าวแน่แกก็ประกาศให้
อืม ครับ
พอหลังจากนั้นสองสามเดือนมาอีกแล้ว
อืม
บอกไม่ได้แล้วครับ
หมดแล้ว ตังค์หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
ก็พลเอกชวลิตก็บอกอ้าวเรา เราโกหกประชาชนดิเพราะนั้นเราก็เราลาออกเราก็จะลาออก
อืม
อ้าวแล้วเดี๋ยวนายไปประกาศก็ไม่ยอมพิพลเอกชวลิตก็ไปประกาศ
อืม
หลังจากประกาศลอยตัววันนั้นเนี่ย ไอ้นี่เหตุการณ์ตัวเนี้ยมันมี คนที่เป็นพยานคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่
อืม
อย่างเสมึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือเพื่อพลเอกพัลลภพลโทพิรัตน์สวัสดิ์เสมึก พลเอกชวลิตก็เดินจากห้องที่เซ็นน่ะก็ไปที่ห้องประชุมกระทรวงคลัง
ครับ
พอเปิดประตูห้องประชุมเข้าไปในห้องประชุมนั้นมีทั้งนายธารินมีทั้งโกลแมนแซกมีทั้งไอ้บริษัทไอ้การเงินอะไรต่างๆอยู่ในห้องประชุมนั้นเต็มหมดเลย
อืม เพื่อ
ฮะก็
เพื่อคุยอะไรกัน
ลอยตัวแล้วเนี่ย ก็ยึดได้แล้วเนี่ย
อืม
อ่านี่ พี่จิ๋วไม่พูดอะไรเลยหันหลังกลับเลยพี่หมึกนี่โกรธมากเลยนะ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการยึด ประกาศยึดทรัพย์เอ่อยึดทัดเลย
ยึดกองทุนต่างๆอืม
ซึ่งก็ อ่าตอนตอนตอนพลเอกชวลิตยังอยู่นะเขาไม่ได้ยึดแต่เขาสำรวจ
ครับ ครับ
อันนี้ประกาศยึดพอยึดเสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งมาตรการขึ้นมา ให้กับบริษัทปรึกษาที่เป็นสัญชาติอเมริกันอะไรสองอันที่ที่อยู่ในเวลาที่นั้น เป็นคนได้รับการประมูลโดยห้ามคนไทย ก็ประมูลสินทรัพย์ไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาจริง
ของมูลค่าหนี้ที่เกิดขึ้น
อ่า
ครับ
หลังจากนั้นแล้วถึงจะเอามาขายให้กับ
อืม เขาอ่าเขาเรียกว่าเอาหนี้ไปบริหาร
คนไทย อ่าเนี่ยนี่คือสภาพแล้วก็ออกกฎหมายสิบเอ็ดฉบับ
อืม ครับ
สิบเอ็ดฉบับที่ยอมรับอะไรต่างๆให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ เห็นนะฮะ ก็ออกมามันก็มีการออกมาเรื่องไอ้ไอ้นี่แหละไอ้สี่สองนี่คือกฎหมายเรื่องกฎกระทรวงหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดินเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ารัฐบาลชวนทำแล้วยังไม่จบ
สี่สิบนำมาสู่ สี่สิบสอง
สี่สองเนี่ยทำไม่จบ
หลัง ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาตอนปีสี่สิบ
ใช่
ก็เกิดเกิดกฎหมาย
ก็ กระบวนการกฎหมายที่จะซื้อขายที่ดินกัน
ที่ดิน เพื่อเพื่ออะไรครับการออกกฎหมายที่ดินในเวลาตอนปี
เพื่อ
สี่สิบสอง
เพื่อที่จะเอาที่ดินทั้งหลายหรือว่าเอาในทุนต่างชาติในพวกนี้เข้ามา
อืม
เข้ามาถือครองเข้ามาเช่าที่ดินถือครองที่ดิน
อืมอืม อืม
นี่นี่คือการคึมเข้ามา
ตอนนั้นเห็นบอกว่าทำได้ไม่มากเพราะอะไร
แม่ก็เพราะว่ามันยังพูดกันง่ายๆอ่ะ ชวนเนี่ยแต่รัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ย เขา เขาไม่ทันเขาไม่เรื่องนี้เขาไม่เก็ตเท่าไหร่
อืม
มันก็ช้านี่เราพูดกันแบบง่ายๆนะ
ครับ ครับ
พอมาถึงรัฐบาลทักษิณ
อืมก็แปลว่าต่างชาติเริ่มเข้ามาซื้อที่ดินได้
เริ่มเข้ามาได้แล้ว
แต่ว่าเห็นบอกว่าทำได้แค่ไม่กี่ราย
ก็เจ็ดแปดราย
อ่า
เจ็ดแปดราย
แล้วก็มีคำครหาว่า ขายชาติครับ
ขายชาติ อ่า ก็ไปก็รัฐบาลทักษิณมา
อืม
รัฐบาลทักษิณมาก็เดินต่อเลย
ครับ
เดินต่อ พอเดินต่อขึ้นมาเนี่ยออกกฎกองอะไรมาได้เสร็จก็ถูกคำว่าขายก็ขายชาติอีก
อืมอืม
ก็ไปอีก
อืม
ไปอีกหลังจากนั้นมาเนี่ยก็เกิดการยึดอำนาจการอะไรกันแล้วก็เกิดการเลือกตั้งใหม่ผลัดเปลี่ยนไอ้พรรค ไอ้พ่อค้าทั้งหลายก็ไปตั้งพรรคเอาลูกน้องมาเป็นมาเป็นสสมาเป็นผู้แทนราษฎรอะไรเป็นก๊กเป็นพรรคการเมืองต่างๆก็มาถึงการยึดอำนาจมามาสำเร็จผลก็สมัยปีห้าเจ็ด
ครับ อืม อืมตอนคุณทักษิณตอนนั้นกฎหมาย ไอ้ขายชาติอะไรที่เขากล่าวหากันเนี่ย
มีแล้วเริ่มแล้ว
มันมันดีขึ้นยังไงพัฒนาขึ้นยังไง
มันพัฒนาให้มีการสามารถที่จะถือครองได้มากขึ้นมี บี โอ ไอ มีอะไรเยอะแยะไปหมด
อ๋อเกิดคำว่า บี โอ ไอ เพิ่มขึ้นด้วยในในเวลานั้น
อ่ามีขึ้นอ่าขึ้นมาเยอะแยะเลย
บี โอ ไอ นี่ก็หมายถึงสิทธิประโยชน์ทางด้านการลงทุนนะเวลาเขาขนเงินลงทุนเข้ามาในประเทศเราเนี่ย
อ่า อ่า ใช่
เขาได้สิทธิ์ตรงเนี้ยอย่างเช่นว่าอย่างเช่นอย่างเช่นได้สิทธิ์ทางภาษีแทนที่จะเสียสิบบาทนะเหลือเสียสักหนึ่งบาทสองบาทในเวลากี่ปีกี่ปีก็ว่าไปแล้วสิทธิ์ทางที่ดินมีไหม
อ่า อ่า อ่าใช่ครับ อ่า
บี โอ ไอ
ก็สิทธิทางที่ดินก็มีโดยการให้เช่า
อืม อืม
เก้าสิบปีมาเดี๋ยวนี้พัฒนาถึงขนาดนั้นนะ
อืม ถ้าถ้าเทียบให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดในเวลานี้ก็ที่ อี ซี
อี ซี นั่นแหละ
ก็จะเกิดลักษณะที่มีกฎหมายพิเศษเฉพาะทางกฎหมายฉบับนี้ใหญ่ที่สุดนะฮะใหญ่ที่สุดใช้ในแทบจะเป็นกฎหมายลูกอีกฉบับหนึ่งไปเลยนะในพื้นที่นั้นเนี่ยแต่ว่าใช้กับพื้นที่
อ่า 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 อ่าใช่
อี ซี ก็คือให้เขามี
ใช่
บี โอ ไอ ให้เขาสิทธิประโยชน์ต่างๆและก็เช่าที่ดินได้
ใช่ นะ
เก้าสิบเก้า ปีถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
ฮะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเช่าเนี่ยไม่ใช่แค่เช่าได้นะ
ครับ
ถ้าเอาเงินมาลงทุนเนี่ยจำนวนตามที่ที่กำหนดไว้สี่ห้าสิบล้านเนี่ย
อืม ครับ
สามารถถือครองที่ดินได้เกือบสามสิบกว่าไร่นะ
อืมอืม
เนี่ย
อ๋อมีสิทธิ์ในการถือครองที่ดินด้วย
อ่า
อืม
เนี่ยซึ่งมันซ่อนอยู่ในตรงนี้
แต่ตัวเลขเราอาจจะไม่ชัดว่าต้องเท่าไหร่ถึงจะได้ที่ดินเท่าไหร่
อ่า นะ อ่า
ครับ
เนี่ยทีนี้เรามาดูตัวนี้เราก็จะเห็นได้ว่า
อืม
ในความมีในในเรื่องของดินแดนเนี่ย
ครับ
เราก็ถูกอย่างรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย นะฮะก็ออกมาเนี่ยออกกฎหมายออกอะไรแต่อะไรมาเนี่ยก็เปิด
อืม
เอ่อ ทวงคืนผืนป่า ที่ดินของชาวบ้านที่ทำกินที่อยู่อาศัยคุณไปเอาคืนหมด
ครับ
และให้เขาทำอะไรแล้วก็กำหนดเขตเทศบาลเขตอะไรต่างๆไอ้นั่นมันเขตเมืองซึ่งเจริญแหละ
อืม อืม
พื้นที่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
เกาะแก่งต่างๆหรือจังหวัดหลักๆนี่หมดแล้วนะ
อืม พวกเกาะต่างๆก็เป็นเทศบาลทั้งนั้นแหละอืม
มา ทีนี้เรามาดูฮะ
ไม่มีที่ไหนเป็นตำบลหรอกแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ให้ตำบลเป็นเทศบาลก็ซื้อได้แล้ว
อ่าใช่เพราะว่าที่ดินเนี่ยคือทุนนะคุณ
ครับ
ทุนคือที่ดิน
อืม
ที่ดินเนี่ยเป็นที่ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งจะแบบมาเกิดบังเกิดประโยชน์ได้
อืม
ไอ้พวกนี้ก็เข้ามาโดยอาศัยมาตรการทางทางกฎหมายทางอะไรซึ่งแล้วก็อาศัย ทหารสมัยก่อนเนี่ยไอ้ชุดที่ยึดอำนาจชุดประยุทธ์เนี่ยแล้วก็พรรคการเมืองพวกนี้ ตราใบอนุญาตออกกฎหมายออกอะไรต่ออะไรกันมา
อืมอืม
แล้วก็ให้ความคุ้มครองให้ความสะดวกกับกลุ่มในทุนทุนชาติและทุนข้ามชาติ
ครับ อืม อืม
ที่ดินเนี่ยนะฮะ พอที่ดินไปอยู่ในมือเนี่ย มันก็ไปคุมทางเศรษฐกิจได้
ครับ
เศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจหลักๆเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟหรืออะไรต่างๆน้ำมงน้ำมูกน้ำมันนะ
อืม
แล้วแม้แต่พืชผลการเกษตรก็ดีน้ำท่าก็ดีอะไรก็ดีของอะไร จะอยู่ในจะมีกฎหมายมีอะไรคุ้มครองเขาหมดเลย
อืม
ป้องกันหมด
อืม
คือพูดง่ายๆว่ามหาชนมันมีวงเล็บอะไร
ครับ
เข้าไปในตรงนี้แล้วมาวงเล็บ
อืม
เนี่ย ไอ้ของพวกนี้เราจะเห็นว่าในความเป็นดินแดนในความเป็นเศรษฐกิจเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้คำว่าเราเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตเราเสียเอกราชต่างๆออกไปเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยเราเราเสียหมดแล้วนะ
อืม
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นวันนี้ มันคือการสิ้นชาติสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
บนการบริหารงานของรัฐบาลที่ผ่านมาในระยะเวลา สามถึงสี่สิบ ปี
ครับ
นั่นคือทั้งประชาธิปัตย์ ทั้งเพื่อไทยแล้วก็บรรดาพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ในสภาแห่งนี้
อืม
ไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงข้ามรัฐบาลหรือการเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ ว่าเองคือนั่งร้าน นั่งร้านของคนพวกนี้
ครับ
แล้วก็กองทัพในอดีตที่ผ่านมาก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าคุณคือเสาค้ำให้กับไอ้พวกนี้เนี่ยมันมาล้างชาติมาผลาญชาติ
อืม
วันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย วันนี้นะพวกเราเนี่ยยังอยู่ได้
อืม
ยังไม่ต้องเช่าที่ดินตัวเอง
ครับ
แต่ผมจะถามว่าลูกหลานคุณข้างหน้ามันจะเป็นทาสติดแผ่นดินไหม